เอาจริงๆนะคะแอมไม่ได้รู้จัก Lexus มาก่อน แต่อยู่ๆมันไปทัดใจคำหนึ่งที่เขาบอกว่าเอาพี่มาหารถตู้ เท่านั้นเลยค่ะ แอมก็หาเบอร์เซลล์แล้วคุยวันนั้นแล้วก็โอนมัดจำจองรถเลย ก่อนหน้านี้เราใช้เป็นรถยุโรปอะค่ะ มันคือรถในฝันของเราอะซื้อมาได้ประมาณสามเดือนค่ะ รู้สึกเฮ้ยทำไมเราไม่มีความสุข เรารู้สึกไม่สบายตอนที่เราใช้เขาอะไรอย่างเงี้ย เราดูโทรศัพท์เราเราเวียนหัว ไม่ได้ละ ต้องเปลี่ยนรถละ เพราะเราต้องทำงานตลอดใช้สายตาตลอด มันคือตอบโจทย์สำหรับคนทำงานจริงๆค่ะ มันคือนุ่มมาก แล้วก็ที่สำคัญน่ะ อยู่บนรถเหมือนนั่งทำงานที่บ้าน แอมมีความสุขมากคือคุณพ่อคุณแม่อายุเยอะ เราพาเขาไปเที่ยวได้นั่งรถ สิบเอ็ด ชั่วโมงโดยที่เขาไม่ได้รู้สึกเหนื่อย เราว้าวมาก ประทับใจทั้งตัวแอมเองแล้วก็ลูกๆ ที่นั่งที่มีโต๊ะให้ด้วย เพราะว่าเด็กๆไปโรงเรียนตอนเช้าก็จะทานข้าวบนรถ ชอบมาก เขามีความรู้สึกว่าแม่นั่งรถคันนี้เหมือนขึ้นเครื่องบินเลย มันสมคำพูดที่บอกอภิมหารถจริงๆอะนะคะ แล้วพอมาใช้เองอะค่ะ ยิ่งใช้ยิ่งประทับใจแล้วรู้สึกว่า คันต่อไปก็ต้องเป็นแบรนด์นี้ ก่อนที่เราไปซื้อรถแบรนด์ยุโรปอะเราเราไม่ได้รับการดูแลขนาดนี้ รู้อย่างนี้ซื้อมานานแล้วค่ะ แอมมองว่าถ้าคุณกำลังมองหารถที่เป็นคู่กายคุณที่จะพาคุณไปทำธุรกิจในที่ต่างๆนะคะ แน่นอนว่าคุณจะต้อง save พลังงานตัวคุณอะเพื่อที่จะไปดีลงานให้มันได้ แอมคิดว่ารถคันนี้ตอบโจทย์ที่สุด มันจะทำให้คุณเหนื่อยน้อยมากกับการเดินทาง ไม่เชื่อต้องลองมาใช้ ถ้าไม่ติดใจเนี่ยคือให้ติงกันมาได้เลยนะคะ